ขอสวัสดีคนหนึ่งด้วยนะครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นแบบ evade กันอีกแล้วนั่นเองทุกคนโอเคเรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับสไปเช่นเคยเนาะโอเค
ทุกทีเลย เพราะวันนี้ผมมาค้างที่นี่อยู่ยาว
โอเคครับทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะโอเคมา
ยิปปี้
เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกดเล่นกันเลยดีกว่าแต่ว่าเกมเกมเกมนี้ยังไม่จบนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกม
กดเล่นไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ปะพวกเราตายก่อนแล้วอ่ะ เกิดมาพวกเราก็ตายเลยอ่ะ
เออตาย ตายก่อน
เพราะว่ายิปปี้มันมาฆ่าผม
เพราะว่าเรามาผิดทางใช่ไหมเออ
เออเรามาผิดทาง นึกว่าจะแอบได้ดีแล้วอ่ะมายิปปี้ เฮ้ยทางนี้มันมีที่เลื่อนแล้วมันก็วิ่งกระโดดได้เร็วโคตรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตาดีกว่าว่าตาหน้าเนี่ยเราจะได้ด่านอะไรนะครับทุกคน
ยิปปี้
โอเคครับทุกคนเราได้เกิดตรงที่เน็กบอกมันเกิดพอดีเลยโอเค
แล้วผมก็หนีคนแล้ว จะแอบอยู่ตรงนี้
มาครับทุกคนเราล้มเนาะแล้วเดี๋ยว
ในความมืด
เดี๋ยวก็จะมีคน
ผมแอบอยู่ในความมืดอ๋อจะแอบอย่างเดียวไม่ทำอะไร ไม่ชุบคนไม่ช่วยคน
แย่จังแย่จังนิสัยแย่มากเลยนิสัยแย่มากเลยนิสัยแย่มาก
เห็นเก็บตัวไงอยากรอด
เออเห็นแก่ตัวจริง
อยากรอดจะได้ เทพๆอยากรอดจะได้ไปโม้กับเพื่อน
ขี้โม้ไงเราอ่ะโอ้ยเอา
แค่นี้ก็มาดิ
โอ้ยอีกแล้ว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 บอกเลยว่าคนล้มเนี่ยโคตรเยอะครับทุกคนเอานี่มีคนมาช่วยเราอยู่ขอบคุณมากเลยนะ
ปอนบ๊อบสแควร์เป็น
ขอบคุณมากนะที่มาคอยช่วยเราอ่ะไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วมามามาขอบคุณครับนี่
เอ้ย หนีละ โดนโดน
เออ <laughs> คุณตายเวลาอยู่รอดยี่สิบสามวิตายเฉยเลย
เนี่ย
โอเครู้สึกว่าตาหนึ่งเนี่ยมันน่าจะประมาณหนึ่งถึงสองนาทีนะครับทุกคนน่าจะไม่เกินนั้นเนาะดาดา
ตามเขาไปดีกว่า
ตอนนี้สไปอยู่ไหนแล้วอ่ะพี่พี่พี่ยังหาสไปไม่เจอเลยถ้าใครอยากจะเล่นกับสไปนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ชื่อเอาไว้ใต้คำอธิบายนะทุกคนไป
ไม่รู้
add เพื่อนกันได้เลยเนาะ
อู้ไม่ต้องแอบก็ได้
แล้วก็ <laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่โบโบจะมาอีกแล้วเหรอจะอยากตายเหรอ โอ้ย
มันเป็นด่านที่ค่อนข้างยากนะทุกคนแล้วก็มืดด้วยนะครับทุกคน
โหโบโบอ่ะเกลียดโคตรเลย แฝงตัวอยู่โบโบแฮฟถูกยิง
คือ
โอ้ย
ตอนนี้คือเรามองไม่เห็นใครแต่เราก็จะพยายามช่วยคนให้ได้มากที่สุดแล้วกันเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาช่วยคนเลยกันดีกว่ามา
ผมไม่ช่วยนะ
พี่อยากช่วยอ่ะ <laughs> พี่อยาก
ผมไม่ช่วยเพราะว่า โอ้ยมันอารมณ์เสียตอนโบโบมา โบโบมาป้าตรงเนี้ย
ล้มตายอีกแล้วล้ม
โบโบไม่มา
ล้มตายอีกแล้วล้มตายอีกแล้ว
เอ้ยโบโบไม่ตายนะ
ใช่เหรอเออโมโม่ไม่มาโมโม่ไม่มาโมโม่เอ้ยโมโม่เออโมโม่ไม่มา
อ้อตาย
ตายเหรอแต่พี่แต่พี่
ตอนนั้นมันอยู่ดีๆมันก็กดค้างแล้วผมก็ตาย
พี่ยังรอดอยู่ไงพี่ยังรอดอยู่
เฮ้ยตรงตรงนี้คือโซนดีนะ เพราะว่าโบโบเข้ามาไม่ได้
ใช่เหรอ
ใช่
ก็ก็ก็น่าใช่นะทุกคนเพราะว่า
ใช่สีเหลืองอะโบโบเข้ามาไม่ได้
เพราะว่าส่วนมากอะเน็กบอกจะเข้ามาไม่ได้เพราะว่าถ้า
เถอะเฮ้ยมีคนแต่งตัวเป็นโบโบตาย
เรา
<laughs> ผมนำหน้าแต่งตัวเป็นโบโบอะ
โบโบเสียชีวิตโอเคตามนั้นครับทุกคนโอเคมาสปกปกติสไปซ์อะชอบเล่น evade ปะล่ะ
ใช่ ชอบเล่น
มาพี่ขอช่วยคนนี้ก่อนเลยมาขอเป็นคนดีสักวันหนึ่งในการช่วยคน
ไม่
ในการช่วยแบกคน
คุณ คุณไม่ช่วยผม
<laughs> สไปซ์ตายแล้ว
ช่วยไงตายตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่คิดชมคนหรอก จะอยู่นิ่งๆอยู่ตรงนี้แล้วก็ชิวๆอ่ะ
มาพี่จะช่วยคนที่สามารถช่วยพี่ได้โอเคมาพี่ช่วยให้หมดเลยแล้วกันช่วยคนที่ล้มมาตอนเนี้ยเนี่ยคนที่ตายแล้วคนที่ตายแล้ว
คนนี้นะ
เออคนนี้คนนี้นอนตายอยู่
ตายไปแล้วเหรอ
ตายไปแล้วโบโบตายมั้ง
<laughs> โบโบ
<laughs> เออเขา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 น่าจะชื่อโบโบเขาน่าจะชื่อโบโบนะเฮ้ยเฮ้ยแบกเลย
โบโบ ระวังโบโบนะ โบโบ
ไม่มีหรอกโบโบมันไปแล้วไปไปกินอาหารอยู่
โบโบมันไปกินแบบกินปุกะเอะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ใกล้ๆบ้านเลย นั่นไงปุกะเอะโบก็กลายเป็น
ตอนนี้เนี่ยคือเราสามารถช่วยคนได้แบบชิวๆนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือแบบมัน
ใช่เพราะคุณยังรอดไง
เอออ้าว
ไม่รอดแล้ว ผมน้ำหน้า
<laughs> ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ราคา
ส่วนมากก็โอเคโอเคเกมต่อไปครับเกมต่อไปทุกคน
เกมต่อไป หวังว่าคน
บอกว่าเราจะได้เป็นอะไรดีๆ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
เอาอะไรดี เอาอะไรดีเมเด
มันมี
เมเด เอาเมเด
มันมีการวิจัย
พีซเมเด
มันมีการวิจัยกลิมแล้วก็โรงแรมผู้ก่อร้ายแล้วก็เมเดเลือกอะไร
ขอเมเด
ขอเป็นโรงแรมผู้ก่อสร้างโรง
โรงเรียนผู้ก่อสร้าง
ไม่ก็การวิจัยก็ได้การวิจัยพี่ชอบด่านที่เป็นการวิจัยเพราะว่าพี่เล่นบ่อยนะไอ้ไอ้ด่านเนี้ยมันน่าจะ
ทรัมป์เหรอ
ง่ายกว่าหรือเปล่า
เอานี้ดีกว่าเฮียเลือกอันไหนอะเฮีย
เรา
ทรัมป์
เราเลือกการวิจัยทุกคนเราตกลงมา
ไม
ไม่รู้นะว่า
่
เฮ้ยอ๋อยังรอดยังรอดยังรอด
เหือ
อ๋ออันนี้มันคือออบบี้เหรอ
เหือออบบี้แทนมีเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ไม่
แล้วแล้วแล้วพี่จะแล้วพี่จะรอดไหมเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย obby แบบเนี้ยแล้วพี่จะรอดไหมเนี่ย
โบโบเฮส
มันยากนะ
เออโคตรยากเลยด้วย
แล้วเราจะผ่านได้ไหมเนี่ยทุกคน อันนี้ อันนี้น่าถือว่าถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นด่านใหม่แหละ เออ เพราะพี่ไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลย
โอ้ยโอ้ย
ตั้งแต่พี่เล่นมา โอเคมาทุกคน เฮ้ย เก้าอี้ของราชา
ก็อยู่ของพวกเราจะทำให้คุณเป็นเทพเจ้าแล้วคุณก็จะตกตายแล้วคุณก็จะกลายเป็นหมาเน่า
เฮ้ย
เอ้ยมีมีมี่
เนี่ย เนี่ย มามา